ลูก พ่อแม่ส่งมาเรียนนะทำไมมาทำอะไรกันแบบนี้ นี่มันที่สาธารณะนะ ให้มันโตกว่านี้ก่อนดีไหมหึ
นี่ยายเป็นใครเนี่ย จะมายุ่งอะไรกับพวกฉัน ยายไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่พวกฉันนะ จะมาสั่งสอนอะไรพวกฉัน มีหน้าที่เก็บขยะก็เก็บไป หาบ้านอยู่ให้ได้ก่อนเถอะ ค่อยมาสั่งสอนคนอื่น จะไปไหนก็ไป เร็วสิ เร็ว พี่วอนเปิดประตูให้ฉันหน่อย
มีอะไรบุตรมาไม่แต่เช้าเนี่ย
พี่ฉันท้อง
ฮะ
เฮ้ย
เธอจะท้องได้ยังไงที่ผ่านมาฉันป้องกันตลอด
ฉันท้องจริงๆนะพี่ เราจะทำยังไงกันดี
ท้องกี่เดือนแล้วล่ะ
ฉันไม่รู้เลยพี่ ฉันว่าจะไปหาหมออยู่เหมือนกัน สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ผลตรวจเป็นยังไงบ้างเอ่ย ดูสิ ยินดีด้วยนะคะคุณแม่ท้อง5 เดือนแล้วค่ะ
ฮะ 5 เดือนเลยเหรอคะ
ค่ะ อุ้ย
กี่เดือนแล้วบุตร เดี๋ยวพี่พาไปทำแท้งนะ พี่เสิร์ชหาข้อมูลแล้วนะ เด็กอ่อนๆน่ะทำแท้งไม่อันตราย
มันจะอ่อนได้ไงอะพี่ นี่มัน5 เดือนแล้วนะ
ฮะ จะ5 เดือนได้ยังไงอะ ที่ผ่านมาไม่เห็นมีอาการอะไรเลยนี่ ฉันว่าเด็กไม่ใช่ลูกฉันว่ะ ฉันไม่เชื่อ เธอมันมั่ว เธอไม่ได้มีแค่ฉันหรอก ออกข้างนอกเลยไป ออกข้าง
ฮัลโหลลูก โทรมาดึกเชียว มีอะไรเหรอคนเก่ง
แม่ หนูมีเรื่องปรึกษา
มีอะไรเหรอ จะมาอวดผลสอบแม่ หรือว่าจะมาอวดแฟนกันแน่เหรอจ๊ะลูกฮะฮะ
ไม่มีอะไรหรอกแม่ หนูแค่คิดถึงแม่เฉย
แหมคิดถึงแม่ก็ไม่เห็นโทรมาหาแม่เลยนะลูก
ๆ ก็บุตรไม่ค่อยว่างนี่แม่
คิดถึงแม่ก็มาหาแม่สิลูก
ช่วงนี้บุตรเรียนหนักอะแม่ บุตรยังไม่ไปหาแม่หรอกนะ เอาไว้บุตรพร้อม เดี๋ยวบุตรจะไปหาแม่นะคะ
จ้าลูกสู้ๆนะคนเก่ง แม่รักหนูนะลูก
บุตรก็รักแม่ค่ะ
นี่หนู หนูจะทำอะไรอ่ะ หนูจะทิ้งเขาเหรอ เขาเป็นลูกหนูนะ
นี่ยายอีกแล้วเหรอ ยายจะมายุ่งอะไรกับฉันอีกเนี่ย ยายไม่ต้องมายุ่งเลยนะ
แล้วเขาผิดอะไรเหรอ หนูจะทิ้งเขา
ฉันจำเป็นนะยาย ขนาดพ่อมันยังไม่เอาเลย แล้วฉันจะเก็บมันไว้ทำไมล่ะ
เขาเกิดมาจากความรัก เขาไม่ได้เกิดมาจากความเกลียด เขาอ้างแข็งขันว่าคือความจำเป็น หนูคิดว่าหนูมีสิทธิ์ตัดสินใจแล้วเขาล่ะ เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
แล้วยายจะให้หนูทำยังไง ถ้าจะให้หนูบอกแม่ หนูไม่กล้าบอกแม่หรอกนะ
ฟังยายนะ รับผิดชอบคือกรอบของการเป็นพ่อแม่ มากกว่าที่คิดกันว่า สนุกแล้วเกิดปัญหาแล้วก็ทิ้งมันไป คนเป็นพ่อเป็นแม่จริงๆเขาไม่ทิ้งลูกหรอก เขาพร้อมที่จะรับผิดชอบแก้ไขปัญหาให้ลูกเสมอ เลี้ยงเขาโตมาหนูจะเข้าใจเอง โทรบอกแม่เถอะลูก
แม่
ฮัลโหลบุตรลูกอยู่ห้องไหมลูกแม่ไม่เห็นลูกเลย
คุณแม่มาหาบุตรเหรอ
ก็ใช่ไงลูกสาวแม่ไม่กลับบ้านตั้งนาน แม่ทั้งเป็นห่วงและคิดถึงแม่นึกว่าบุตรไม่สบายแม่ถึงมา
ทำไมแม่ไม่บอกบุตรก่อนล่ะคะว่าแม่จะมา
อ้าวแม่โทรหาบุตรตั้งหลายสายไม่เห็นบุตรรับสายแม่เลย
คือบุตรทำธุระอยู่ค่ะ เดี๋ยวบุตรจะรีบกลับไปหานะคะ รอบุตรอยู่ที่ห้องก่อน
จ้าลูกรีบกลับมานะ บุตรมีอะไรจะบอกแม่ไหมลูก
นี่ลูกบุตรเองค่ะ บุตรพลาด บุตรไม่กล้าบอกแม่ บุตรขอโทษ
โอ้โอ้ลูกไม่ต้องร้องไห้นะลูก แม่จะเลี้ยงเขาให้ดีๆเองเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
แม่ไม่โกรธบุตรเหรอคะ
โกรธสิแม่โกรธที่บุตรปิดบังแม่ ไม่บอกแม่
บุตรขอโทษค่ะแม่
ช่างเถอะลูกเขาเกิดมาแล้ว เรามีหน้าที่เลี้ยงเขาดีๆ อะไรที่มันพลาดไปแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นอดีต เรามาทำปัจจุบันและอนาคตให้ดีก็พอ
บุตรรักแม่นะคะ
พ่อมันเป็นใครนี่ไม่มาดูลูกเลย สงสัยพ่อมันเป็นดาราแน่เลย หน้าตาดีเชียว
หน้าตาดีเหมือนแม่กับยายสิคะ ไม่เหมือนพ่อมันหรอก
ยังไม่เคลียร์ว่าใครเป็นพ่อเด็กเลยนะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวบุตรค่อยเล่าให้แม่ฟังนะคะ กินข้าวกันก่อน บุตรหิวแล้วค่ะ